โอ้ดอดโอ้โห มันตัวคือขนาด เจ้า หมอนปลาสร้อยก็ตึงได้ เจ้า โอ้เสียดาย ตาเปิดมันเต้นนี่แต่เจ้าเลยนะตามันขึ้นน่ะ
บะจ้างเอามันนอตาทีทีปุ่นนะเนาะ
เจ้า ตากต่อมันด้วย
นี่ว่าทีแล้วยังหลอดอยู่ ตัวใหญ่ก็ได้อยู่นะครับจี้มาคืนลองแล้วนี่
ตัวใหญ่ก็ได้ เห็นน้ำใสๆนึกว่ามันจะมาได้น่ะ นั่นนั่นนั่น
เฮ้ ไปโลซื้อเดี๋ยวนี้ตันก่อนนี่ จำทีนี่ ซื้อตังใดดีนี่
กันเลยเจ้าตัวใหญ่ก็ได้ ได้ตึงใหญ่ตึงน้อยนะเจ้า